สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆสร้างเสื้อคอถ่วงนะคะ เป็นเสื้อแขนกุดคอถ่วง เป็นเสื้อตัวปล่อยนะคะ จะเข้ารูปแต่ด้านข้างนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆไปสร้างที่ อี พี หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ วิธีสร้างเสื้อแขนกุดตัวปล่อยสร้างให้ได้แบบนี้เลยนะคะ อี พี หนึ่งหนึ่งสาม นะคะ ก็จะบอกว่าการบวกสัดส่วนของเสื้อ สำหรับเสื้อคอถ่วง เวลาเราไปวางผ้าเราจะต้องวางเป็นผ้าเฉลียง ฉะนั้นการบวกสัดส่วนของรอบอกและสะโพกจะบวกไม่เยอะนะคะ ตัวนี้ก็จะบวกถ้าคนตัวเล็กนะคะ แต่ถ้าเราไม่บวกเลยก็กลัวจะฟิตไปนะคะ แต่เราจำเป็นจะต้องบวกเนาะ ตัวนี้รอบอกคนตัวเล็กก็จะบวกอยู่ที่สี่เซน นะคะ คนสำหรับคนตัวเล็กนะ จะบวกอยู่ที่สี่เซน สะโพกก็เช่นกันสี่เซน ถ้าตัวใหญ่ก็บวกไปห้าเซนก็ได้นะคะ ในส่วนของสะโพกหน้าอกบวกสี่เซน ห้าเซน หกเซน บวกไปนะคะ ประมาณนี้จะไม่บวกเยอะเกินกว่านั้น เพราะว่าเวลาเราไปตัดผ้าเฉลียงเขาจะยืดออกมา แต่ถ้าเราไม่บวกซะเลยก็กลัวจะฟิตนะคะ อันนี้ไม่งงนะ บวกสัดส่วนเราจะไม่บวกเยอะเหมือนสร้างเสื้อทั่วๆไป เสื้อตัวปล่อยทั่วๆไปนะคะ อันนี้ไม่งงนะ บวกอยู่ที่สามเซน สี่เซน ห้าเซน ประมาณนั้นนะคะ ในการบวกสัดส่วน พอสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย อันนี้คือโครงเสื้อของเสื้อตัวปล่อยแขนกุดนะคะ รอบรักแร้ก็บวกสามเซนปกติทั่วไปนะคะ กำหนดความยาวเสื้อของเราเท่าที่เราต้องการนะคะ ตัวนี้ก็จะทำยาวอยู่ที่เส้น สะโพกล่างความยาวประมาณนี้ ถ้าเราต้องการยาวแค่ไหนเราก็กำหนดของเราเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ เรากำหนดเลย ในส่วนของรักแร้ของเสื้อตัวนี้เราเช็คเลยเรียบร้อยนะคะ เราจะปรับไหล่ให้ไหล่หลังสูงกว่าไหล่หน้าหนึ่งเซนนะคะ อันนี้ก้อยเช็คเลยนะ วงแขนของก้อยสร้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วงเลยนี่ค่ะ นะคะ ไปเลย ได้สี่สิบ สี่สิบแล้วก็แบ่งครึ่ง นะคะ แบ่งครึ่งก็จะได้สี่สิบ ฉะนั้นรอบวงแขนของด้านหลังจะต้องได้บวกไปหนึ่งเซนก็จะได้อยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ถูกต้องไหมคะ ยี่สิบเอ็ด อย่างนี้เลย เอาง่ายๆก็คือด้านหลังปรับขึ้นหนึ่งเซน ด้านหน้าปรับลงหนึ่ง หนึ่งเซน อันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด ก็จะอยู่ตรงนี้ ทีนี้ด้านหน้าเราจะต้องปรับลงจากแบ่งครึ่ง ยี่สิบ เซน มันก็จะเหลือหักไปหนึ่งเซนก็ เพราะเราไปเพิ่มด้านหลังแล้วนี่ ด้านหน้าก็จะเหลืออยู่ที่ สิบเก้า เซนนะคะ นี่เราก็วัดอย่างนี้เลยการปรับไหล่ก็นี่ก็อีกวิธีหนึ่ง ผลลัพธ์ทำออกมาก็เหมือนกันนะคะ ไหล่ปรับด้านหลังปรับขึ้นหนึ่งเซน ด้านหน้าปรับลงหนึ่งเซน ปรับแบบนี้นะคะ อ่า ด้านหน้า อ่า ปรับไหล่ เส้นนี้ไม่เอาแล้วเนาะ ด้านหลังเราก็ปรับขึ้นนี่ค่ะ แบบนี้เลย เส้นนี้เราก็ไม่เอาเราก็ลบทิ้งเลยนะคะ หลังปรับขึ้นหน้าปรับลงนะคะในส่วนของการปรับไหล่เนาะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะในส่วนของไหล่เนาะอันนี้ไหล่เรียบร้อยนะนี่ค่ะ เสร็จแล้ว ขออนุญาตหมุนกระดาษนะคะ เสื้อจะเก็บข้างเข้าช้อนข้างนะคะเป็นเสื้อเข้าข้างเฉพาะด้านหลังนะคะเออด้านข้างค่ะขอโทษทีวัดจากตะเข็บข้างเข้ามาสองเซนถึงสองเซนครึ่งแล้วแต่เรานะ จะวัดเข้ามาสองเซนก็ได้นะคะแต่ตัวนี้ก็เอาเข้ามาแค่สองเซนนะสองเซนถึงสองเซนครึ่ง แล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งนะคะจากเส้น โค้งแบบนี้นะคะเพื่อนขานี่ค่ะแล้วก็ตวัดอ่านิดหน่อย นะคะ ใช้ไม้บรรทัดโค้งแล้วมือแล้วก็กดตวัดเลย ถ้าเราไม่เก็บเลยมันก็จะแลดูกระโปรงโค้งไปแต่ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบตัวปล่อยก็ใช้เส้นนี้เลยนะคะเพื่อนๆขาใช้เส้นนี้เลยนะ ค่ะแล้วก็ตวัด ให้สวยนะคะขออนุญาตหมุนนะอันนี้คือความยาวของเสื้อถูกต้องไหมคะความยาวของเสื้ออยู่ที่ประมาณนี้ เก็บข้างเข้ามาขึ้นมาหนึ่งเซนแล้วเราก็โค้งเส้นชายใหม่นะคะ เราจะไม่ใช้เส้นตรงนะนี่ค่ะปรับแต่งเส้นโค้งชาย ข้างปรับขึ้นหนึ่งเซนแล้วโค้งเส้นเลยค่ะแบบนี้เลยนะคะแบบนี้เลย ขออนุญาตหมุนกระดาษนะในส่วนของกลางหลังตรงนี้กระดาษมันเหลือก็ไม่ยังไม่ได้ตัดออกไปเดี๋ยวค่อยตัดเนาะอันนี้ตัดออกไปเลย ขออนุญาตนะคะตัดความยาวเสื้อออกไปก่อนเพราะเราเราได้แล้วนะคะเราได้แล้วความยาวของเสื้อตัดตามเส้นดินสอที่เราขีดเลยค่ะ นะ ขออนุญาตนะคะ เป็นเสื้อสวมหัวนะ ตัวนี้จะเป็นงานของลูกค้านะคะก็จะแบ่งปันการสร้างแพทเทิร์นให้เพื่อนๆดูนะคะตามงานที่ก้อยทำแต่ละวันนะคะถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดคลิปที่ก้อยทำสร้างการสร้างแพทเทิร์นแต่ละครั้งนะคะเพื่อนๆกดติดตามช่องเอาไว้นะคะเพราะก้อยลงคลิปตามหน้างานแล้วก็จำไม่ได้ด้วยว่าลงคลิปอะไรไปบ้างเพราะทำงานทุกวันนะเนาะ พอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะจะตัดชิ้นส่วนเขาแยกออกไปนะคะจะตัดชิ้นส่วนชิ้นหน้าและชิ้นหลังแยกออกไป นี่ค่ะ ถ้าเราอยากได้เสื้อตัวปล่อยไม่เข้าเอวเราก็ใช้เส้นตรงนะคะแต่ตัวนี้ ลูกค้าจะเอาเข้ารูปแต่ด้านข้างนี่ค่ะ ค่ะ พอเราตัด ข้างออกปุ๊บเรามาเช็ควงแขนเลยนะคะเพื่อนขาเห็นไหมตรงนี้เราจะต้องให้เขา smooth สวยนะ ตรงนี้สำคัญนะคะเนี่ยอันนี้ดับผ่านนะคะของก้อยผ่านแต่ถ้าเขาจิ้มลงเขาจิ้มขึ้นเป็นมุมแหลงแบบนี้เราจะต้องแต่งให้เขาโค้งสวยหรือเขาเทลงมาเราก็ต้องแต่งให้เขาเป็นมุมลักษณะนี้เวลาตะเข็บข้างเรามาต่อกันแบบนี้ รักแร้เราจะได้สวยหน่อยนะอันนี้เสร็จแล้วนะคะในการเช็ควง แขนแขนกุดชิ้นหลังเก็บเลยนะคะตรงรักแร้นะคะเก็บเลยหนึ่งเซนตรงเส้นบ่าตรงนี้คือเส้นบ่านะคะเก็บตรงเส้นบ่าหนึ่งเซนค่ะเพื่อนๆค่ะเก็บไปเลยเก็บแล้วปิดเลยนะคะนี่ค่ะ ปิดเข้าไปเลย ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะ นี่ค่ะก็ขออนุญาตตัดเพราะว่า กระดาษเขาแข็ง เขาหนาไปหน่อยนี่ค่ะ เก็บเข้าไปหนึ่งเซนนะคะ รักแร้เราจะได้กระชับหน่อยนี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะบอกนะว่าส่วนไหนที่เขา ผิดปกติไปเราจะแต่งยังไง อันนี้ในส่วนของ รักแร้ส่วนด้านหลังนะพอเราปิดปุ๊บ ตรงด้านหลังตรงนี้จะเป็นสันทบถูกต้องไหมคะจะเป็นสันทบผ้า ทีนี้ส่วนที่เขาต่างไปเอาไม้บรรทัดวางดูนี่ค่ะเป็นเส้นตรงเพราะว่าอันนี้เป็นเส้นตรงของชิ้นหลังนะส่วนที่เขายื่นออกไปเห็นไหมคะนิดเดียวไม่เยอะเราก็ขีดเป็นเส้นตรงเสียนี่ค่ะไม่เยอะนะนิดเดียวเพื่อนๆมองเห็นเนาะนี่ค่ะ มันจะไม่มีผลอะไรทั้งนั้นแต่สิ่งที่เราได้ก็คือวงแขนด้านหลังของเราไม่อ้านะนี่ค่ะ นี่คือส่วนที่เขาต่างยื่นออกไปเพราะเราปิดจากตรงบ่าเนาะมาถึงตรงนี้ส่วนที่เขาต่างไปก็คือตรงนี้เราก็แค่ขีดเป็นเส้นตรงนี่ค่ะมองเห็นอยู่เนาะเส้นต่างนี่ค่ะ เราก็ตัดออกไปเลย จี๊ดหนึ่งนะคะไม่มีผลอะไรใดๆทั้งนั้นนะคะนี่ค่ะ โอเคในส่วนของชิ้นหลังเสร็จแล้วนะเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อมาเราจะมาทำชิ้นหน้านะคะ จุดยอดอกนะคะอกห่างหารสองแล้ววัดออกมาจุดเอาไว้แล้วอกสูงนี่เรากำหนดนี่คือตรง ตรงนี้คือจุดยอดอกของเรานะคะจุดยอดอกของเราในส่วนของรักแร้วงแขนเราจะปิดมาหาเส้นยอดอกสูงนะคะจากจุดนี้ หนึ่งเซนครึ่ง นะคะหนึ่งเซนถึงหนึ่งเซนครึ่งการที่เราจะปิดเกตเนี่ยมันจะไม่มีจำนวนตัวเลขบอกว่าคุณจะต้องปิดหนึ่งเซนหรือหนึ่งเซนครึ่งนะหรือเท่านี้เท่านี้นะตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกกำหนดว่าจะต้องเท่านี้เท่านี้ให้สังเกตตัวของเรานะคะสังเกตบุก หุ่นของลูกค้าหรือหุ่นเรานี่แหละที่เราจะปิด เราเป็นคนหน้าอก เราเป็นคนตัวไม่ใหญ่แต่เป็นคนมีหน้าอก อกเป็นลูกๆเราจะต้องเก็บตรงนี้เยอะหน่อยนะคะเราจะต้องเก็บตรงนี้เยอะหน่อยแต่ถ้าเรามีเนื้อบริเวณนี้เยอะเราก็ไม่จำเป็นต้องเก็บเยอะนะคะแต่ตัวนี้ลูกค้าอกเล็กไม่ใช่ค่ะอก อกแค่สามสิบสาม แต่เป็นลูกไม่มีเนื้อเลยไม่มีเนื้อบริเวณนี้เลยก็จึงจะจำเป็นจะต้องเก็บอยู่ที่หนึ่งเซนครึ่งในส่วนของ ชิ้นหน้านี่ค่ะ ปิดมาหาตรงนี้การปิดนะคะการปิดของรักแร้นะคะไม่จำเป็นจะต้องปิดว่าหนึ่งเซนครึ่งหรือหนึ่งเซนให้สังเกตตัวของเราสังเกตหุ่นของลูกค้าว่าเนื้อบริเวณนี้เยอะไหมถ้าเนื้อเยอะเราก็ไม่ต้องไปปิดเยอะถ้าไม่มีเนื้อแต่หน้าอกเป็นลูกเราจำเป็นจะต้องปิดตรงนี้เยอะนะคะอันนี้ไปต่อเนาะ ปิดมาหาเส้นยอดอกนะคะอกสูงแล้วเส้นอกสูงเราวางไม้บรรทัดแบบนี้นะคะเพื่อนขาเป็นเส้นฉากแบบนี้นะนี่ค่ะ ขีดเส้นให้เป็นลักษณะนี้นะคะ เราจะปิดตรงนี้แล้วมาแยกตรงนี้ อ่านะเดี๋ยวนะ นะเพื่อนๆดูตัดแยกเลยค่ะ แบบนี้เลยขออนุญาตนะ ปิดรักแร้เลยค่ะ นี่เลย ให้เขาแยกตรงนี้ออกไปนะคะเพราะว่าเราจะทำเป็นคอถ่วงเนาะ ปิดเลย แขนเราจะได้กระชับนะ พอเราปิดแล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมา อ่านี่มุมคอเดี๋ยวเราค่อยแต่งเนาะเดี๋ยวเราค่อยแต่งถูกต้องไหมตรงนี้จุดนี้ในส่วนของคอกว้างนะคะคอกว้าง คอกว้างวัดจากเส้นข้างคอออกมาสี่เซนจากจุดนี้วัดออกมาสี่เซน นะคะจากสี่เซนในส่วนของแขนล้ำถ้าเราไม่อยากได้แขนล้ำเราก็ใช้แขนวงแขนปกติทั่วไปเหมือนเดิมของเราเลยแต่ตัวในแบบของนี้เขาจะเป็นแขนล้ำก็จะวัดเข้ามาอยู่ที่สองเซนจากเส้นไหล่ปกติของเราวัดเข้ามาสองเซนติ๊กเอาไว้คือจุดนี้นะคะเดี๋ยวก็จะบอกสองแบบก็คือเส้นแขนธรรมดากับแขนล้ำเนาะตรงนี้เส้นห่างคอคอกว้างสี่เซนแขนล้ำสองเซนนะคะ แล้วนำชิ้นหลังนะคะนำชิ้นหลังตรงไหล่ที่เราปรับแล้วเรียบร้อยพับเส้นเลยนะคะ พับเส้นตรงนี้เลยนะคะ แล้ววางตรงจุดคอนะคะคอตรงนี้กับชิ้นหน้าให้ตรงกันในส่วนของคอกว้างชิ้นหน้ากว้างออกไปเท่าไหร่ชิ้นหลังก็กว้างเท่ากันก็คือเรานำมาจุดกันแบบนี้ให้เขาชนกันถูกต้องไหมคะเราก็ติ๊กเลยนี่คือคอด้านหลังนะคะในส่วนของ ไหล่ล้ำเข้ามาด้านหน้าล้ำเข้ามาสองเซนด้านหลังก็ต้องเท่ากันเช่นกันนะคะ พอเราจุดตรงนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย เราแต่งวงแขนเลยลงวงแขนตรงนี้เขาแหลมทิ่มออกมาไม่สวยในกรณีที่เราจะไม่ใช้เป็นแขนล้ำเนาะเราก็แต่งแขนตรงนี้ใหม่ จะทำเป็นเสื้อแขนกุด แต่ ไม่เอาแขนล้ำเราก็ใช้ไหล่เราปกตินี่ค่ะคือแต่งเส้นให้สวยเส้นนี้มันไม่สวยไงเราก็แต่งเป็นเส้นนี้ให้เขาโค้งสวยนะเราก็มาวาดวงแขนตรงนี้ใหม่ให้เขากลมสวยนะคะ เราจะปล่อยไปผ่านไปนะในส่วนของแขนล้ำเราก็ขีดเรียวโค้งหาเส้นบ่า แขนล้ำกินเส้นบ่าได้นะคะไม่ต้องไปกลัวเขาฟิตเขาตึงเขารั้งแต่เขาจะโป๊ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบแต่งแบบเซ็กซี่เนาะ อ่ากินเส้นบ่าได้นะคะพอประมาณพอสมควรแล้วแต่เรา อันนี้ในส่วนของแขนล้ำถ้าเราจะใช้แขนล้ำตัดแขนล้ำเราใช้เส้นข้างในถ้าเราจะทำเป็นแขนกุดปกติ ไม่ล้ำเราใช้เส้นด้านนอกนะคะอันนี้ ในส่วนของแขนจบแล้วเนาะ ในส่วนของคอ ห่างออกมาสี่เซนคอด้านหลังลึกนะคะจากจุดนี้วัดลงไปสองเซนถึงสามเซนนะคะจากเส้นฐานคอด้านหลังนะคะวัดลงไปสองเซนถึงสามเซนแล้วแต่เรานะคะตัวนี้ก็จะวัดลงไปสามเซนเนาะ สามเซนแล้วเราก็ใช้ไม้บรรทัด U curve ของเรานะคะวางเห็นไหมเป็นรูปคอ คอเขาจะกว้างนิดหนึ่ง สองเซนถึงสามเซนแล้วแต่เรานะคะ นี่ค่ะคอตัวนี้เขาจะสวมหัวนะคะเพราะเป็นเสื้อคอถ่วงก็สวมหัวได้อยู่แล้วนี่ค่ะอันนี้คือส่วนของด้านหลังนะด้านหลังเสร็จแล้วนะคะดึงเขาออกมา เดี๋ยวก็จะตัด ในส่วนนี้ออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาทีละขั้นตอนนะคะเพื่อนๆค่ะตัวนี้ก็จะตัดตรงแขนปกติเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเวลาไปกลิ้งให้ลูกค้าค่อยกลิ้งเส้นล้ำด้านในนะ กดติดตามช่องไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาก้อยลง นี่ค่ะตัดออกไปต่อมาเราจะมาแยกในส่วนของคอถ่วงนะคะ เราจะมาแยกในส่วนของคอถ่วง เดี๋ยวก้อยขอลบเส้นที่เขาเลอะออกก่อนนะคะเดี๋ยวเพื่อนๆมือใหม่จะงงมันหลายเส้นจังเหตุและผลที่ก้อยไม่ใช้ปากกาเมจิกนะคะ ที่ก้อยไม่ใช้ปากกาเมจิกเพราะว่ามันจะต้องมีการลบเส้น ก้อยบอกตรงเลยว่าก้อยทำทุกวันนี้ก็ยังต้องลบนะคะอันไหนไม่สวยก็จะเปลี่ยนใหม่ทันทีถ้าไม่เมจิกเราจะลบไม่ได้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ในส่วนของไหล่ นะคะคอเสื้อนะคะเราจะแยก เขาตกเราจะแยกมาถึงตรงจุดนี้ อันนี้ก็ตัดออกไปก่อนนะคะนี่ค่ะ ก็ตัดตรงเส้นรักแร้ ตรงที่ไม่ใช่แขนล้ำนะนี่ค่ะ ทำทีละขั้นตอนนะคะเดี๋ยวก็จะพาทำให้ทำได้เลยตรงนี้ ตรงจากคอตรงนี้ลงปั้นมาสี่เซนถูกต้องไหมคะเราจะเริ่ม ตัดแยกนะคะ จากจุดนี้นี่ค่ะ จะแยกหาเส้น ตัดออกไปเลยแล้วกันเดี๋ยวเพื่อนๆงง อ่าเป็นกระดาษแพทเทิร์นตัวเสื้อเพียวๆอันนี้แขนล้ำ จะเริ่มแยกตรงนี้ตรงจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขีดลงมาเลยเขาจะตกอยู่ประมาณนี้ จริงๆแล้วมันไม่มีหลักเกณฑ์อันนี้ก็แค่ใช้กะเพื่อนๆถ้าไม่ทันแคปไว้นะอันนี้คือจุดจากข้างคอวัดคอกว้างไปสี่เซนคือเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มันไม่มีไม่ไม่มีกฎเกณฑ์ว่า วัดลงมากี่เซนแล้วขีดอันนี้ก็แค่กะเพื่อนๆแคปไว้นะ ทีนี้ ตรงเส้นที่เราปิดรักแร้ตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้เป็นเส้นตรงถูกต้องไหมคะนี่เพื่อนๆมองเห็นอยู่นะอันนี้เป็นเส้นตรงนี่ค่ะ เราจะเวลาเราไปแยกเรานำตรงนี้เป็นเส้นตรง การแยกนะ เป็นเส้นตรงทีนี้เราจะตัดแยกตรงนี้ นะคะ ถึงเส้นนี่ค่ะ สองเส้นนี้ นี่ค่ะ นะ นี่ค่ะ ทีนี้เราจะแยกกี่เซน กี่เซนกี่นิ้วตรงนี้มันไม่มีตัวเลขบอกเพื่อนๆใช้วิธีนี้นะคะใช้วิธีนี้นะ ใช้เลขหนึ่งของของสายวัดของเราวางตรงไหล่ของเราแล้วเราก็เลื่อนสายวัดลงไปตามหลักนิ้วของเราเนี่ย แล้วก็วางทาบตรงคอตรงไหล่เราสองข้างแล้วแปะลงไปตรงไหล่แล้วเราก้มมองว่า ลึกแค่นี้พอหรือยัง แต่ถ้ามันลึกถ้ามันยังไม่ลึกเราก็เลื่อนสายวัดลงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ข้างที่อันนี้นะอันนี้ก็จะให้ดู สิบหกนิ้วสิบเจ็ดนิ้วสิบแปดนิ้วยี่สิบนิ้วก็ว่าไปเราเลื่อนลงแล้วก็แปะลงตรงไหล่เราเราพอดีหรือยังความลึกของคอถ่วงของเรา แต่ถ้าตัวนี้เราต้องการ ของก้อยตัวนี้ก็ก้อยทาบแล้วเรียบร้อยจะอยู่ที่สิบแปดนิ้ว นะคะตัวนี้ก้อยทำอยู่ที่สิบแปดนิ้วฉะนั้นก็จะยึดคอลึกอยู่ตรงนี้รวมกันเสร็จแล้วอยู่ที่สิบแปดนิ้วสิบแปดนิ้วเราก็วางทบสายวัดนะคะสิบแปดนิ้วอันนี้เอาวิธีง่ายที่สุดนะ มันไม่มีตัวเลขบอกมันขึ้นอยู่กับความพอใจของเราว่าเราต้องการคอถ่วงนี่ลึกแค่ไหนสิบแปดนิ้วเราก็แบ่งครึ่งก็เหลือเก้านิ้ว เก้านิ้วจดตัวเลขเอาไว้ นะคะจดตัวเลขเอาไว้แล้วเราจะนำกระดาษมารอง เราจะนำกระดาษมารองในส่วนของทบกระดาษตรงนี้เราจะยื่นออกไปเข้าเท่ากับเก้านิ้วเพราะว่าเวลาเราตัดผ้าเราจะวางทบถูกต้องไหมคะเมื่อกี้คอคอเสื้อเราวัดอ่ะมัน ลงมาสิบแปดนิ้วคืออันเดียวแบบนี้แต่เราวางทบผ้าก็คือแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ เราก็จะแยกอยู่ที่เก้านิ้วในส่วนของกระดาษนะคะตัวนี้ก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์รองนะคะจะได้มองเห็นเป็นเส้นต่างนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทำคอถ่วงนี้ทำง่ายๆนะ แค่เรามีเทคนิคการ นี่นิดหน่อยนะคะ อ่าเดี๋ยวนะอันนี้เป็นเสื้อปกติของเราแพทเทิร์นเพื่อนๆดู จะใช้มุมกระดาษ เส้นตรงในส่วนของด้านล่างนะคะเส้นตรงของส่วนของด้านล่างของแพทเทิร์นตัวนี้อันนี้คือสันทบกระดาษเป็นเส้นตรงจะใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์วางวางตรงเลยค่ะ วางเส้นตรงตรงนี้เลยเห็นไหม นี่เลย แล้วก็จะเลื่อนกระดาษขึ้นไป นี่ค่ะเป็นเส้นตรงไอ้ส่วนด้านนี้ช่างเขาแต่ตรงนี้ต้องเป็นสันทบกระดาษนะคะนี่ค่ะ นี่เลยตัวเสื้อด้านล่างเราจะได้ไม่ต้องไปใหญ่เกิน อ่ะติดไว้ก่อนเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะเนี่ยเนาะ ติดไว้ก่อน อ่ะทีนี้เมื่อกี้คอที่เรากำหนดที่ก้อยบอกว่า อ่าเลขหนึ่งนะที่ว่าเลขหนึ่ง ไว้ตรงไหล่แล้วก็หย่อนลงมาก้อยต้องการก้อยกำหนดอยู่ที่สิบแปดนิ้วก็คือประมาณนี้คอเสื้อจะอยู่ประมาณนี้สิบแปดนิ้วเราก็แบ่งครึ่งก็ได้เก้านิ้วฉะนั้นเราจะ ดึงกระดาษตรงส่วนนี้ นะคะส่วนด้านบนที่เราแยกสองแผ่นเนี้ย เนี่ยดึงออกไป ดึงเอาจุดนี้เป็นหลักนะคะเอาจุดนี้เป็นหลัก เอาจุดเส้นข้างคอที่วัดมาสี่เซนจากคอกว้างสี่เซนตรงนี้เป็นหลักให้วัดจากอู้โทษที ขอโทษทีค่ะ มือไม้ ไปคว้าโดนกล่องดินสอ แป๊บหนึ่งนะคะโทษทีค่ะอ่ามาต่อเลยนะคะ เราจะดึงจากมุมกระดาษตรงนี้ คอกว้างสี่เซนดึงไปเลยค่ะแล้วเราก็วัดจากกระดาษ สันทบกระดาษเข้าไปเท่ากับเก้านิ้วก็คือครึ่งหนึ่งของคอเสื้อ นะคะครึ่งหนึ่งของคอเสื้อเราต้องการให้เขาถ่วงอยู่ที่เก้านิ้วนี่ค่ะเราก็ดึงตรงจุดนี้ไปเลยนะคะแต่ถ้าเขายังไม่ถึงนะคะเขายังไม่ถึงเราสามารถตัด ตรงนี้ออกไปดึงออกไปจนกว่า เราจะได้เก้านิ้วตรงจุดนี้นะคะเพื่อนไม่งงนะนี่ค่ะ เพื่อนๆไม่งงนะวัดจากริมนี้เลยเก้านิ้ว ริมกระดาษ จุดนี้สำคัญ นี่ค่ะ ได้แล้วนะเก้านิ้วค่อยติดเลยนะ นี่ค่ะ ตรงนี้เราก็ตัด จริงๆแล้วนะมันไม่มีผลอะไรหรอกเราจะตีเป็นเส้นฉากแล้วทีนี้ นะคะเราแค่ใช้แยกออกไปเฉยๆ ตรงจุดนี้ นี่ค่ะเราตีตรงนี้ที่เก้านิ้วเราก็ตีเป็นเส้นฉากเลย นี่เลยเป็นเส้นฉากมุมนี้ นี่ค่ะ คอตรงนี้เส้นฉาก เดี๋ยวเส้นนี้เราก็จะออกไปแต่ตัวนี้ยังไม่ออกนะจะได้มองเห็นว่าตรงนี้คือคอกว้างสี่เซนเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะพอเราแยกเสร็จแล้วเนาะ เส้นที่เราจะใช้จริงๆก็คือเส้นจากเส้นจากปุ่มคอวัดออกไปสี่เซนตรงนี้เราก็ตีมุมฉากนี่ค่ะวางไม้บรรทัดเป็นมุมฉากจาก สันทบกระดาษตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะนี่ค่ะเป็นมุมฉากแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ก็คือเส้นไหล ตรงนี้คือเส้นไหล ตรงนี้คือเส้นคอที่เราจะพับ ตรงนี้คือเส้นรักแร้ รักแร้แขนที่ไม่ล้ำถ้าเราจะเอาแขนล้ำเราก็ตัดจุดนี้นะคะอันนี้ก็บอกสองอย่างต่อมาในการทำคอถ่วงตรงนี้มันตรงคอถ่วงเราจะต้องพับสาบในตัวก็คือเราต้องการให้สาบก็ตกถึงตรงไหนก็คือนี่คือเส้นอกสูงของเราถูกต้องไหมคะตรงนี้คือเส้นอกสูงของเราฉะนั้นสาบเราก็จะวาดจากเส้นรักแร้นะคะขีดเป็นถุงแบบนี้ให้ถึงเส้นนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เป็นถุง นี่ค่ะ อันนี้สาบอันนี้เป็นรอยพับคอ ตรงเส้นนี้เป็นรอยพับคอ เราก็พับคอตรงนี้เลยนะคะพับเลยตรงเส้นสีแดงนะพับแบบนี้เลยค่ะ พอเราพับเสร็จนะคะตรงเส้นสันทบกระดาษชิ้นล่างและชิ้นบนในจุดนี้จะต้องเสมอกันนะคะจะต้องเป็นเส้นเสมอกันนะนี่ค่ะอย่าลืมจะต้องเป็นมุมฉากถ้าเป็นมุมฉากแล้วถ้าเป็นมุมฉากตรงสันทบกระดาษตรงนี้เขาจะเสมอกันนะคะด้านล่างและด้านบนนะ ต้องให้เป็นมุมฉากนะคะแล้วเราก็กิ้งเส้นสาบที่เรากะเอาไว้กำหนดเอาไว้ตรงนี้ออกไป เริ่มกิ้งตั้งแต่เส้นคอ นะคะตรงนี้อันนี้เป็นแขนล้ำอันนี้เป็นแขนปกติก็กิ้งเอาไว้ในส่วนของคนที่จะเอาเป็นแขนปกติก็กิ้งออกไปนะคะ นี่ค่ะเราก็พอกิ้งออกไปเสร็จนะคะเราก็วาดตามเส้นที่เรากลิ้งเลยค่ะ นี่เลยอันนี้เป็นสาบ ที่เรากิ้งตรงนี้นะที่เรากิ้งตรงจุดนี้ออกไป เขาก็จะเป็นรอย ถึงเราไม่กิ้งเราใช้ตัดไปเลยก็ได้ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะ ตัดออกไปเลย นี่ค่ะ เราขออนุญาตตัด จัดแจงกระดาษก่อนนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสาบคอถ่วงอันนี้ค่ะเราอันนี้ก็จะย้อนขึ้นมาให้ดู ย้อนขึ้นมาให้ดูด้านไหนนี่ค่ะ เวลาเราตัดนะคะเป็นคอถ่วงตรงนี้เขาจะถ่วงลงไปเขาก็จะทบเป็นสาบของเขาในตัวนี่ค่ะก็จะถ่วงลงไปคอนี่จะลึกก็เท่าที่อย่างที่ก้อยบอกว่าเรากะอย่างที่ก้อยบอกอะเนาะให้กะจุดตรงไหล่ของเราตรงสายวัดนะเนาะว่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเราต้องการลึกแค่ไหนตรงนี้มันจะถ่วงลงไปเป็นชั้น มันก็จะถ่วงเป็นชั้นตามที่เราแยกแพทเทิร์นนะคะตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นไหล่ ตรงนี้เป็นไหล่ เส้นไหล่พับ แขน อ่าต่อมาเดี๋ยวก็จะวางผ้าให้ดูนะคะเวลา วิธีวางผ้าเฉลียงผ้าคอถ่วง แขนตัวตัวเสื้อของชิ้นหลังเราวางทบนะคะวางทบแล้วเราก็ตัด กิ้งตรงเส้นคอเส้นแขนออกมาเรียบร้อยในส่วนของคอด้านหลังนะคะแนะนำให้กุ้นนะคะพอเรากุ้นเสร็จกุ้นคอเสร็จแล้วเวลาเราไปเย็บนะ เย็บกุ้นนะตรงนี้มันเป็นคอเสื้อเพื่อนๆบางคนเดี๋ยวเวลาตัดไปกุ้นผิดเส้นอ่ะมันจะไม่เท่ากับคอด้านหน้าถูกต้องไหมคะอันนี้เป็นเส้นคอที่เรากิ้งออกไปนะคะสมมติว่าเราจะกุ้นแต่ถ้าเราหลบสาบมันจะไม่มีปัญหาถ้าเราหลบสาบไม่มีปัญหาเพราะว่าเราจะเย็บตามเส้นถูกต้องไหมคะแต่ถ้าเรากุ้นแต่ถ้าเรากุ้นเราไปเย็บตามเส้นอ่ะเวลากุ้นอ่ะคอมันจะมันจะออกมาออกมาประมาณนี้ ในส่วนของด้านหลังคอมันจะเป็นเส้นใหม่แล้ว ถ้าเรากุ้นนะคะ เราจะให้เท่ากับคอด้านหน้าเราจะต้องเย็บถอยตีนผีหนึ่งจากเส้นจริงเส้นนี้ไม่ใช่นะอันนี้ก็แค่วาดขึ้นมา เราถอยจากเส้นจริงลงมานะคะเย็บประมาณตีนผีหนึ่ง เวลาเรากุ้นเสร็จเรียบร้อยคอเราก็จะได้เท่าที่เรา วาดขึ้นมาตั้งแต่ตอนแรกก็คือเส้นนี้นะคะในกรณีกุ้นคอเนาะ พอเรากุ้นคอเสร็จเราต่อไหล่ ต่อไหล่แล้วค่อยกุ้นรอบวงแขนนะคะเพราะเป็นเสื้อแขนกุดในกรณีที่ทำเสื้อคอถ่วงการแยกเสื้อคอถ่วงนะคะไม่ว่าจะเป็นเสื้อมีแขนหรือว่าเสื้อแขนเลยการแยกทำแบบเดียวกันนะคะเพียงแต่ว่าตัวนี้เป็นแขนกุดวิธีแยกคอถ่วงแบบหน้าปกเพื่อนๆจะไปใส่แขนก็ได้วิธีแยกแยกแบบนี้นะคะวิธีแยกแยกแบบนี้อ่าต่อมาเดี๋ยวก็จะวางผ้าให้ดูการวางเสื้อคอถ่วงนะคะจะต้องวางผ้าเฉลียงเกรนสี่สิบห้าองศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคอถ่วงถึงจะออกมาสวยเนาะ อ่าเดี๋ยวนะ จะวางให้ดู แต่ก็ไม่ได้ตัดให้ดูนะคะเพื่อนๆขาจะวางให้ดู อันนี้จะเป็นมุมผ้าของเรา เป็นผ้าขวาง อันนี้ก็จะเป็นริมผ้าตาม เราก็พับมุมเลยค่ะเพื่อนๆค่ะพับมุมผ้าขวางหาผ้าตามแบบนี้ให้เป็นมุมแบบนี้นะ อ่าพอเป็นมุมเสร็จปุ๊บ ตรงนี้จะเป็นเกณฑ์ผ้าเฉลียง สี่สิบห้า องศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงที่เขาแหลมๆเชิดๆขึ้นไปนี่ค่ะทำมุมแบบนี้นะ ให้หยิบมุมผ้ามุมผ้าขวางและมุมผ้าตามเข้าหากันแบบนี้แล้วดึงนะคะแล้วดึงเลยนี่จะได้เป็นผ้าเฉลียงนะเราก็วางเลยค่ะตรงโต๊ะ ตัดผ้าของเรา นี่ค่ะตรงสันทบ ของชิ้นหน้าเราก็วางเต็มแผ่นเลยนะคะวางเต็มแผ่นเลย เราก็กิ้งตามรอบตัวซี่ที่สำคัญเราจะต้องมาร์กจุดเอาไว้ก็คือ ตรงนี้เป็นไหล่เราจะกิ้งทำเป็นสัญลักษณ์เอาไว้แล้วกิ้งเส้นตัดตรงมุมพับพอคอของคอถ่วงเอาไว้ด้วยตรงนี้คือมุมพับคอถ่วงนะคะแล้วเราก็ตัด ตามสาบนะคะ เราจะได้คอถ่วงผ้าเกณฑ์เฉลียงแล้วถ่วงเวลาเราไปใส่กับตัวเสื้อของเรามันจะตกถ่วงตามที่เราแยกนะคะ คอลึกก็ตามที่เรากำหนดของเราเองเสร็จแล้วนะคะเพื่อนขาวิธีสร้างแพทเทิร์นเสื้อคอถ่วงและการวางผ้าเฉลียงนะคะหวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้นะคะช่องจะได้ไม่หาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ